ทำเอาเขมรเจ็บจนจุก ได้แค่ยืนมองดูทหารไทยขุดคูกั้น ตัดถนนเจาะหน้าบ้าน พร้อมวางตู้คอนเทนเนอร์เสริมด้วยรั้วลวดหีบเหล็กสองชั้น ขาช่องคลามุมช่องหมี แบบไม่ให้เขมรได้มุดมาได้อีก โดยมาล่าสุดนะครับต่อกับสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรตอนนี้เอง ก็ยังคงตึงเครียด และขณะเดียวกันนี้เองก็เริ่มมีทหารเขมรแห่เข้ามาปั่นป่วนยั่วยุทหารไทย ที่กำลังทำงานอย่างจริงจัง ต่อกับการปกป้องพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะการเสริมกำลังป้องกัน ทั้งการวางรั้วลวดหนาม เสริมด้วยใช้รถแบคโฮขุดคู ก่อนปิดท้ายด้วยการตั้งตู้คอนเทนเนอร์ ที่ทำเอางานนี้ทหารเขมรที่กะว่าจะมาป่วน ต้องทำหน้าเศร้าใจไปแทน ซึ่งล่าสุดครับก็ได้มีคลิปจากเพจดังส่องเขมร ได้โพสต์คลิปทหารเขมรลงคลิป ระบุว่าอารมณ์ตอนนี้เจ็บใจมาก ที่เห็นทหารไทยขุดทำเขตในพื้นที่ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะคำสั่งใหญ่ส่งมา ว่าไม่สามารถปฏิบัติตามอำเภอใจ แม้ว่ายิ่งดู ยิ่งจะทำให้เกิดความโกรธก็ตาม และต่อมาครับก็มีคลิปทหารเขมรยืนดูจนเมื่อยแล้ว เลยขอเดินไปหาทหารเสียมหน่อย พร้อมพูดใส่ทหารไทยว่า บองบอง ขยมซ้อมบาเรต บ้านมุย หรือก็แปลว่า พี่พี่ผมขอบุหรี่ตัวหนึ่งหน่อยนะครับพี่ แม่ด่าไทยนักหนา สุดท้ายก็ต้องแหงหน้ามองทหารไทย และยังมาหน้าด้านขอทานบุหรี่ของไทยจากทหารไทย แต่ดีนะทหารไทยไม่ได้ให้ไป หรือถ้าให้ก็คงโยนลงไปให้ในกองขี้ดินตรงคูนั่นแหละ ให้มันเก็บเอาเอง แต่ถ้าว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ต่อมานอกจากจะมีทหารเขมรแล้วนั้น มาวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกเก้า ก็ยังพบพระเขมรออกมารีวิวพื้นที่ ที่ทหารไทยล้อมลวดหนาม น่าจะแถวแถวช่องคลามุม ทางทิศตะวันตกของช่องจอม ที่ทำเอาเจ็บจนจุก เสียดเขมรเผล่านี้ ช่องคลามุมช่องหมี หลังเจอทหารไทยขุดคูดินกั้นถนน และเอาตู้คอนเทนเนอร์ลงวางลวดหนามอีกชั้น ปิดทุกช่องทางติดต่อสื่อสารในจุดนี้ครับ โดยก็ได้มีทางด้านเพจดังไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ได้ออกมาโพสต์เผยว่า ต่อกับการขุดคูตัดถนน พร้อมกับวางตู้คอนเทนเนอร์ ที่ช่องคลามุม หรือช่องหมี ทางตะวันตกของช่องจอม สืบเนื่องจากมีภาพข่าวจากทางกัมพูชาถ่ายภาพการวางตู้คอนเทนเนอร์ของฝ่ายไทย ปิดถนน และวันเมื่อวานมีภาพพระสงฆ์ของเขมร ถ่ายและโพสต์ภาพลงโซเชียลเขมร ภาพที่ถ่ายตรงบริเวณจุดที่ทหารไทยได้ขุดคูตัดถนน ไม่ให้ใช้งานได้ ตลอดจนมีการวางลวดหนามพร้อมตู้คอนเทนเนอร์ หลังจากการตรวจสอบพบว่าเป็นจุดที่อยู่ก่อนถึงที่ดิน ที่มีการปลูกต้นยูคารอบพื้นที่ ตามแผนที่ที่ผมทำไว้ จริงๆ แนวคูขุดยาวมากกว่านี้ครับ การตัดขาถนนเส้นนี้เป็นการป้องกัน ไม่ให้เขมรเข้ามาถึงทางใต้ของช่องคลามุม และป้องกันถึงการเข้าถึงช่องเปรอของฝ่ายเขมร ปลอยังมีถนนอีกเส้นทางทางใต้ลงไป ที่จะใช้เข้าสู่ช่องเปรอและช่องระหยี่ได้ เข้าใจว่าทหารไทยน่าจะดักหมดทุกทางแล้วครับ ขุดคูลึกๆ วางลวดหนามวางตู้ปิดแบบนี้ก็ดี จะได้ไม่ต้องมาวุ่นวาย มามองหน้าหาตะโกนท้าทายหาเรื่องกัน อยู่ส่วนใครส่วนมันไปนะเหมน และนอกจากนี้เองครับก็ยังมีข้อมูลเผยมาว่าความคืบหน้าพื้นที่ช่องคลามุมหรือช่องหมีฝั่งตะวันตกของช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ไทยสามารถยึดคืนพื้นที่ตามแนวชายแดนได้สำเร็จไล่เรียงตั้งแต่ช่องโอเสเมดช่องคลามุมช่องปลดต่างช่องระยีช่องตาเลงทั้งหมดเป็นพื้นที่ที่ทหารไทยปฏิบัติหน้าที่อยู่บนผืนดินไทยของตนเองอย่างถูกต้องไม่ใช่การล้ำแดนและไม่ใช่การรุกรานใดๆทั้งสิ้น และยิ่งไปกว่านั้นก็มีคลิปจากนักข่าวเขมรเองที่ยิ่งตอกย้ำความจริงว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายตั้งรับรักษาที่มั่นและควบคุมพื้นที่ชายแดนอย่างเป็นระบบไม่ได้มีพฤติกรรมยั่วยุหรือใช้กำลังเกินกว่าเหตุเพียงแต่มีการวางตู้คอนเทนเนอร์เสริมที่มั่นเป็นการป้องกันขั้นพื้นฐานของกองทัพเพื่อคุ้มครองกำลังพลและรักษาเสถียรภาพของพื้นที่ไม่ใช่การยกระดับความขัดแย้งแต่คือการประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าอธิปไตยไทยไม่ใช่เรื่องต่อรองและไม่ใช่พื้นที่ให้ใครบิดเบือนข้อเท็จจริงนั่นเองครับ
ដល់កឈូអស់ឈូទៅមើលមើលធ្វើធ្វើម៉េចឥឡូវធ្វើម៉េចឥឡូវធ្វើម៉េចធ្វើម៉េចឥឡូវធ្វើម៉េចគូបាញ់ឲ្យទៅ
បាញ់ហើយ
ខ្លាយគេ
បាទបាទប្រៃឲ្យវិញណាបាទបាទបាទវិញណា
អារម្មណ៍ដែលឈឺចាប់បំផុតនៅពេលដែលម្ចាស់ទឹកដីមិនអាចធ្វើអ្វីកើតជាអារម្មណ៍មិនអាចពណ៌នាបានចាប់ពួកយើងកំពុងតែឈូសឆាយឌឺទៀតឌឺទៀតអាយ៉ាចេះកើតណែ
អូអានេះមកដូចគ្នាដែរដែរណាដូចដូចគ្នាតែ
ឡានឡានប៊ូតុងឡានប៊ូតុងចាក់ប៊ូតុងធ្វើផ្លូវមកសដៅស្ពានដែក។
ថៃចាប់ដើមធ្វើផ្លូវមកទល់នឹងទ្វារដៃហើយបាទ។
បាទសួស្តីបងប្អូនហ្នឹងហើយថ្ងៃនេះផងដែរថ្ងៃទីប្រាំខែកុម្ភៈឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃប្រាំមួយបាទគឺសកម្មភាពយោធាសៀមបានរាយបន្លាលួសនិងយកទូកុងតឺន័រមកដាក់ត្រង់ចំណុចនៅភូមិអូខ្លាឃ្មុំបាទសូមអរគុណហ្នឹងហើយហើយបើមានព័ត៌មានអ្វីប្រែប្រួលខ្ញុំនឹងធ្វើសេចក្តីរាយការណ៍ជូនបន្តបាទជួយ like ជួយ share page នេះផងបាទដោយសារ page របស់ខ្ញុំនោះត្រូវបានបាត់ហ្នឹងហើយសូមអរគុណ។
មុនមកគឺជាដីរបស់ខ្មែរយើងពុកម៉ែបងប្អូនបាទនេះគឺជាដីរបស់ខ្មែរយើងប៉ុន្តែសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះនៅវេលានេះថៃនៅតែបន្តការកាយទាហានថៃណាបាទនៅតែបន្តការកាយមកនេះពុកម៉ែបងប្អូនមើលដល់គ្នានេះសនីនេះបាទនេះនេះហើយដាក់ទាហានយ៉ាងច្រើនបាទពុកម៉ែបងប្អូននេះនេះឃើញស៊ូមមើលស៊ូមមកបាទពុកម៉ែបងប្អូនបាទហើយកៅយឹតវាព្យាយាមមកយើងតែរហូតបាទពុកម៉ែបងប្អូននេះនៅតែបន្តការកាយរុករៀលរុកចូលមកលើដីខ្មែរយើងបាទពុកម៉ែបងប្អូនមើលនេះច្បាស់ទេអូនបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនមើលនេះបាទជាក់ស្ដែងសូមពិភពលោកនិងអន្តរជាតិបាទជួយពិនិត្យមើលប្រទេសខ្ញុំផងបាទនេះជារូបភាពជាក់ស្ដែងបាទថៃបាទនេះបាទជាក់ស្ដែងផ្ទាល់នៅតំបន់ក្តៅនេះបាទពុកម៉ែបងប្អូននេះជាវីដេអូខ្លីៗសម្រាប់ខ្ញុំចែកជូនពុកម៉ែបងប្អូនទស្សនាទាំងអស់គ្នាគឺនៅលើទឹកដីជួរភ្នំដងរែកនេះគឺគេហៅថាលើបដែលពុកម៉ែបងប្អូនចំណាំមកលេងបាទខាងក្រោមនោះដីរបស់ខ្មែរយើងទាំងអស់ពុកម៉ែបងប្អូនខាងក្រោមនោះហើយនឹងលើនេះក៏ដីរបស់ខ្មែរយើងទាំងអស់ប៉ុន្តែថៃនៅតែក៏ក្លឿនរុករុលចូលមកកកកកាយដីរបស់ខ្មែរយើងពុកម៉ែបងប្អូនបាទខ្ញុំបាទលួ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama